Amarin Tiwi.
ก็มันหัวใจมันถูกบีบไว้ อยากจะร้องไห้แค่เพียงในใจ ยังต้องกลั้นน้ำตาไว้ ในทุกครั้งที่ใจถูกทำร้าย ก็ต้องทำเหมือนไม่เป็นอะไร ถึงแม้เจ็บแค่ไหน ภายในกำแพงที่สร้างไว้จะมีใครบ้างไหมเห็นที่ฉันเป็น จะต้องเข้มแข็งอีกเท่าไรต้องฝืนรับมันไว้อีกนานแค่ไหน ยิ่งทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าวก็ไม่รู้จะพังลงเมื่อไร
แม่ครับไหนแม่สัญญากับผมแล้วไงว่าแม่จะไม่ก่อปัญหาเรื่องเงินอีกอะ
ผมต้องการให้คุณแต่งงานกับยายนุชเป็นเวลาสามปี เพื่อแลกกับการเคลียร์หนี้สิน โดยที่คุณหมอต้องทำให้ยายนุชยอมรับการแต่งงานครั้งนี้ด้วยความเต็มใจ
ทำไมอยู่ๆคุณถึงมาที่นี่อ่ะ
มันก็แค่เป็นที่ที่สงบสงบ เป็นเหมือนกับหลุมหลบภัยของผม
คุณนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะชยา แค่ผู้หญิงคนเดียวก็เอาไม่อยู่ ถึงได้ปล่อยให้ยายนุชมามาอ่อยหมอวัดของฉันแบบนี้
คุณรู้เหรอว่านุชอยู่ไหน
สนับสนุนโดย Sensodyne Multi Care ดูแลสุขภาพช่องปากด้วย ห้า คุณประโยชน์ในหลอดเดียว ลองเลย ฟิล์มกรองแสงกราเซีย ซันซิลสูตรใหม่ ผมจัดทรงง่าย ปล่อยผมสวยไม่ต้องมัด
สองคนนั้นอยู่ไหน
ไม่รู้ แต่ก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละ รถวัดก็ยังจอดอยู่
แล้วทำไมคุณไม่รีบไปตามหาเล่ารออะไรอยู่
โอ้ฉันก็รอคุณอยู่นะสิ จะได้ช่วยกันตามหา แล้วก็จะได้จับให้ได้คาหนังคาเขาไปด้วยกันเลย
แต่คุณแน่ใจนะ ว่านุชอยู่กับหมอสัตว์วัดจริง
ๆ แน่ใจสิ นี่จะบ้าหรือไง ฉันเห็นกับตาตัวเองนี่แหละ นี่คุณคิดว่าฉันนอนหลับแล้วฝันไปหรือไงเล่า
อุ้ยอุ้ยระวังโดนพี่เขาค่ะ
ขอโทษค่ะ หนูแค่อยากจะมาชวนพี่ๆมาเล่นด้วยกันเฉยๆอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่รอด้วย
วัดคะ
สม โอ๊ย โอ๊ยสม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  ใจเย็นก่อน
เนี่ยน่ะเหรอที่แกบอกว่าไม่ได้อะไรกับวัด แล้วนี่อะไร แกมานั่งแอบทำอะไรกันอยู่ที่นี่ แกนี่มันอีตอแหลชัดๆ
เฮ้ยคุณนุชคุณนุช
ฉันไม่ได้ตอแหลอะไรใส่แกเลยนะ เลิกบ้าแล้วดึงสติกลับมาสักทีโสมิกา จะได้รู้ว่าเวลาเที่ยวด่าคนอื่นเขาเกี่ยวกับเรื่องหึงหวงผู้ชายเนี่ยมันน่าสมเพชแค่ไหน
ถ้าสิ่งที่ฉันทำอยู่มันเรียกว่าน่าสมเพช และที่แกทำอยู่ล่ะเรียกว่าอะไร อ๋อ เรียกว่าหน้าด้านใช่ไหม อีพวกปากอยากใจอยาก ทำเป็นวางท่าว่าเหนือกว่าคนอื่น แต่ความจริงแล้ว หิวผู้ชายยิ่งกว่าแรดในป่าซะอีก
นี่โสมโสมหยุดเลยนะ โสม ทำไมคุณพูดจาแย่ๆแบบนี้ คุณฟังผมนะ ผมกับคุณนุชเนี่ยเราบังเอิญมาเจอกัน มันไม่มีอะไร
บังเอิญงั้นเหรอ โสมรู้นะว่าวันนี้คุณโทรไปลางานมา และที่คุณปิดโทรศัพท์หนีโสม ก็เพราะคุณวางแผนไว้แล้วว่าจะมาเจอกับมันที่นี่
โสม ผมพูดความจริงนะ แต่ถ้าคุณยังไม่เชื่อเนี่ยมันก็เรื่องของคุณละ และไอ้การที่คุณมาโวยวายแบบนี้เนี่ยคุณไม่อายคนอื่นเขามั้งเหรอ คุณเป็นถึงผู้บริหารแล้วนะโสม จะทำอะไรเนี่ยคุณควรจะคิดถึงหน้าตัวเองบ้าง
ใครจะว่าเองก็ช่างหัวมันสิ แม่เนี่ยมันก็เป็นผู้บริหารเหมือนกัน ดีเลย คนเขาจะได้รู้กันให้หมด ว่าคนระดับเนี้ย ข้างในมันเน่าหนอนกันขนาดไหน คอยดูนะนางนุช คราวนี้ฉันจะไม่ยอมอยู่เฉยๆแกมาแย่งทุกอย่างของฉันไปอีกแล้ว
โสม
ปล่อยศพแล้ววัด
โสม
สมบอกว่าให้ปล่อยไปแล้ว
หยุด หยุดมานี่ก่อนเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ไป วัด บอกว่าให้ปล่อยไปแล้ว วัด ไป ปล่อยสมนะวัดสมจะกลับไปเคลียร์กับมันให้รู้เรื่อง
โสม
มันจะมาห้ามสมทำไม
โสมโสมหยุดสักทีเถอะ หยุด แล้วก็ฟังผมให้ดีนะ คุณเลิกเข้าใจอะไรผิดๆแล้วไปพูดให้ร้ายคุณนุชให้เขาเสียหายได้แล้ว
นี่คุณว่าโสมงั้นเหรอ คุณคิดว่าโสมโง่นักหรือไงอ่ะ ถึงจะได้เชื่อว่าคุณสองคนไม่ได้มีอะไรกัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกคุณแอบนัดเจอกันแบบนี้ แต่มันนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว อย่าคิดว่าโสมไม่รู้นะ ป่านนี้คุณสองคนไม่ไปไหนถึงไหนกันแล้วหรือไง
โสม คุณพูดเกินไปแล้วนะ ผมว่าถ้าคุณไม่คิดจะให้เกียรติคนอื่นเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ควรจะให้เกียรติในการแสดงออกของตัวเอง ให้เหมือนกับว่าคุณได้รับการอบรมสั่งสอนมาบ้างอะ
แล้วสมทำผิดตรงไหนอะ ในเมื่อเราก็คบกันมาตั้งนานแล้วอะ สมไม่มีสิทธิ์ที่จะหึงหวงไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเป็นเจ้าของในตัวคุณเลยหรือไง
โสม เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าเราเป็นเพื่อนกันน่ะ คุณลืมไปแล้วเหรอ
ค่ะ สมไม่ลืมหรอกค่ะ ถึงคุณจะบอกว่าเราเป็นแค่เพื่อน แต่สำหรับสมมันไม่ใช่ และการที่สมยอมอยู่ในสถานะนี้มาตลอด ก็เพราะว่าคุณขอไว้ คุณบอกว่าคุณยังไม่พร้อม คุณบอกว่าคุณอยากทำงาน อยากจัดการเรื่องหนี้สินของคุณให้เรียบร้อยก่อน สมก็เชื่อแล้วก็อดทนรอคุณมาตลอด แล้วเนี่ยเหรอคะ คือสิ่งที่คุณตอบแทนความรู้สึกที่สมมีให้กับคุณนะ คุณกำลังหักหลังสมอยู่คุณรู้ตัวบ้างไหม
ผม ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณเสียใจนะสมแต่ ตั้งแต่เรารู้จักกันมาจนถึงวันนี้ คุณเคยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งของผม แต่ ความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณน่ะ มันไม่ได้พัฒนาไปมากกว่านั้นเลยสม ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ ผมว่าบางทีเรา เราอาจจะเหมาะกับการแค่เป็นเพื่อนกันเท่านั้นนะครับ ตอนที่เรายังเป็นเพื่อนกัน คุณไม่ได้เป็นแบบนี้ คุณเปลี่ยนไปมากจน จนผมรับไม่ไหวแล้วอ่ะ
นั่นมันก็แค่ข้ออ้างของคุณ คุณเกือบจะรักโสมอยู่แล้ว แต่พอมาเจอยายอนุสนิยาคุณก็เปลี่ยนไป คุณเคยคิดบ้างไหม ว่าโสมจะรู้สึกยังไงบ้าง ที่ต้องรอคุณเหมือนคนบ้าแบบเนี้ย โสมรักคุณมาก และโสมก็ไม่เคยมองใครอีก แต่คุณกลับไม่เคยเห็นค่าของโสมเลยอะ
สม
ผมเสียใจนะครับ คุณฟังผมนะ ที่ผ่านมาผมผิดเอง ผมผิดเองที่ผมไม่ได้ทำอะไรให้มันชัดเจนไปมากกว่านี้ มันเป็นเหมือนกับการให้ความหวังคุณนะ มันทำให้คุณต้องรอผมผมเข้าใจ แต่วันนี้ ผมมั่นใจแล้วว่า คุณไม่ควรจะมาเสียเวลาคนแบบผม
ไม่ค่ะ โสมไม่เชื่อ เพราะถ้าไม่ใช่คุณ โสมก็จะไม่มองใครทั้งนั้น
เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันนะนุช
แต่นุชไม่มีอะไรจะคุยกับอาชญาค่ะนี่ปล่อยนุชนี่บอกให้ปล่อยนุชได้แล้ว
นี่นุชหยุด ทำไม เวลาที่นุชอยู่กับอานี่มันน่าอึดอัดแล้วก็น่ารำคาญมากเลยใช่ไหม นุชถึงได้บ่ายเบี่ยงแล้วคอยปฏิเสธอา แต่กลับหนีมานั่งเบียดกับผู้ชายคนอื่น นุชแอบมาทำแบบนี้กับหมอสัตวัฒน์นานแค่ไหนแล้วฮะ
นุชจะคบกับใครนานแค่ไหนมันก็เรื่องของนุชไม่เกี่ยวกับอา
แต่มันมีสมมิกาอยู่แล้ว นุชกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง นุชกำลังแย่งผู้ชายที่เขามีเจ้าของแล้วนะ
แล้วยังไงอะ นุชไม่เห็นสนใจเลยถ้าเกิดเขาจะทำให้นุชสบายใจอะ
นุช นุชบ้าไปแล้วเหรอ ทำไมถึงพูดแบบนี้ นี่นุชเห็นว่าการแย่งของคนที่มันมีเจ้าของแล้วอะมันเป็นเรื่องธรรมดาเหรอ อาผิดหวังในตัวนุชมากเลยนะ
ก็เหมือนกับที่นุชผิดหวังในตัวอาไง แล้วอาเลิกยุ่งกับนุชสักทีเรื่องของนุชนุชจัดการเองได้อย่ามายุ่ง
ไม่จริง นุชต้องการอา เดี๋ยวอาจะทำให้นุชรู้ความรู้สึกในใจของตัวเองสักที
อาลืมไปแล้วเหรอ ว่าอาเคยสัญญาอะไรไว้กับนุช เนี่ยเหรอคือสิ่งที่อารับปากกับนุชเอาไว้ นุชไม่คิดเลยว่าอาจะกลายเป็นผู้ชายแบบนี้
ก็ที่อาเป็นแบบนี้ มันก็เพราะนุชไง นุชก็รู้ดิว่าอารู้สึกยังไงกับนุช มันผิดมากเหรอ ที่อาจะโกรธ เวลาที่อาเห็นผู้ชายคนอื่นอยู่ใกล้นุช
แล้วอามีสิทธิ์อะไรมาว่านุชแบบนี้ แล้วนุชขอร้องเถอะ อาชญาเลิกทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนุชจริงๆสักที และช่วยยอมรับความเป็นจริงด้วยว่าเรื่องระหว่างเราเนี่ยมันไม่มีวันเป็นไปได้
ทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้เหรอนุช ฮะ เลิกกลัวไอ้กรอบบ้าๆของสังคม แล้วก็เรื่องศีลธรรมที่มันไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ได้แล้วนุช อาขอนุชแค่คำเดียว แค่นุชบอกว่านุชรักอา อะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
อาชญา นั่นมันเป็นความคิดของอาคนเดียวเลยไม่ใช่ความคิดของนุช แล้วที่สำคัญก็คือ นุชไม่ได้รักอาชญา
ไม่จริง อาไม่เชื่อ มันมันจะเป็นไปได้ได้ไงอ่ะ ก็ในเมื่อนุชบอกกับอาตลอด ว่านุชต้องการให้อาไปอยู่ข้างๆนุชตลอดชีวิต แล้วนุชจะไม่รู้สึกกับอาได้ยังไง
ใช่อาชญา เมื่อก่อนนุชอาจจะคิดแบบนั้นแต่ตอนนี้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว นุชไม่ต้องการให้อาชญาอยู่ข้างๆนุชอีกแล้ว นุชอยากให้อาชญาเข้าใจและยอมรับความเป็นจริงสักที เพราะครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่นุชจะยอมให้อาชญาทำแบบนี้กับนุช เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่อาทำมันเกินไปจริงๆ พอกันสักที แล้วไม่ต้องตามนุชมาอีกแล้วนะ
ศตวรรษ ผมมือคนเดียว
คุณชยากร มีอะไรครับ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยคุณ คุณหยุดก่อนได้ไหมคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
มึงจะมีหน้ามาถามอีกเหรอฮะ กูบอกมึงแล้วไง ว่ามึงอย่ามายุ่งกับผู้หญิงของกู
คุณชยากรผมว่าคุณใจเย็นก่อนได้ไหม
กูไม่เย็นเว้ย มาดิ มึงแน่จริงเหรอ มึงมาสู้กูดิมามา
ผมไม่ทำแบบนั้นหรอก ผมไม่ชอบใช้กำลังแก้ปัญหาเหมือนพวกอันธพาลแบบคุณ อะไรของคุณเนี่ย
มึงเลิกกันเลยนะนะ มึงเลิกทำตัวมึงเป็นคนดีสักที กูเห็นแล้วมันขัดตา คนดีหาเลยวะถึงทำระยำแบบเนี้ย
ถ้าคุณหมายถึงเรื่องที่เห็นผมอยู่กับคุณนุชอะ ผมบอกคุณแล้วไงว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ และที่คุณบอกว่าคุณนุชเป็นผู้หญิงของคุณเนี่ย คุณได้ถามคุณนุชหรือยังครับ
มึงเป็นคนนอก มึงจะรู้ได้ยังไงฮะ ว่ากูกับนุชเป็นอะไรกัน แล้วกูเตือนมึงไว้เลยนะ อย่าให้กูเห็นว่ามึงเข้าไปใกล้นุชหรือว่าแตะตัวนุชอีก ทำไมอย่างนั้นเนี่ย มึงจะไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ชีวิตของมึง
เฮ้ยทำอะไรกันวะ
คุณ ป่านนี้แล้วทำไมคุณยังไม่กลับที่พักอีกอะ แล้วคุณมานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้เนี่ย ถึงแถวนี้มันจะปลอดภัยแต่ผู้หญิงคนเดียวก็ไม่ควรทำแบบนี้นะคุณ
ช่างฉันเถอะ ฉันอุตส่าห์อยากอยู่คนเดียวคุณยังตามมาเจอฉันอีก
นี่คุณก็ผมเห็นรถคุณจอดทิ้งไว้อะผมเป็นห่วงผมก็เลยตามมาหา
นี่ คุณเลิกทำตัวแบบนี้สักทีได้ไหม ก็เพราะว่าคุณทำตัวแบบนี้ไงยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นเป็นห่วงคนนั้นคนนี้ แฟนคุณถึงได้เข้าใจผิดคิดว่าฉันจะไปแย่งคุณเนี่ย
ผม เสียใจกับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วผมก็ต้องขอโทษคุณแทนโสมด้วย
คุณขอโทษฉันแล้วมันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา ฉันว่านะทางที่ดีอ่ะคุณกลับไปปรับความเข้าใจกับแฟนคุณเถอะ แล้วก็ไปบอกเขาว่าเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันแฟนคุณจะได้เลิกเข้าใจผิด เลิกหาเรื่องละลานฉันสักทีเขาอ่ะ
ผมคุยกับโสมแล้วครับ แล้วผมก็อยากจะทำความเข้าใจกับคุณเหมือนกันนะ โสมกับผมเนี่ยเราเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน เราไม่ได้เป็นแฟนกัน คุณเลิกเรียกแบบนั้นได้แล้ว
ฉันว่าคุณไม่ควรพูดแบบนี้นะ มันทำให้คุณดูไม่ดี
คุณจะ บอกว่าผมแก้ตัวก็ได้นะ แต่ผมผิดเองแหละที่ ผมทำอะไรไม่ชัดเจนจนทำให้โสมกับคนอื่นๆเขาเข้าใจผิดแบบเนี้ย คุณจะไม่เชื่อผมแล้วหาว่าผมโกหกก็ได้มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะ ผมก็แค่ อยากให้คุณรู้เอาไว้ แล้ว ผมก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะ ถ้าเกิดว่าผมเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณกับคุณชยากรมีปัญหากันนะ
ปัญหาของฉันกับอาชญาเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาของคุณหรือเกี่ยวกับใครที่ไหนหรอก คุณเลิกทำเป็นคนดีแล้วรู้สึกผิดอะไรได้แล้ว
นี่คุณ คุณก็ไม่เชื่อสักทีนะว่าผมเป็นคนดีอ่ะ
ก็อยากจะเชื่ออยู่หรอก แต่ขอเวลาดูให้แน่ใจอีกหน่อยกันแล้วกัน
เออคุณมันดึกมากแล้วอ่ะผมว่าคุณกลับที่พักดีกว่าเดี๋ยวผมขับรถตามไปส่ง
อืม ที่พักที่นั่นมันเป็นของยโสมิกา ฉันไม่อยากกลับไปตอนนี้กลับไปเดี๋ยวก็เจอยายนั่นอีก แต่ถ้าจะให้ฉันกลับไปกรุงเทพตอนนี้แล้วก็ ฉันยังไม่อยากกลับไปเจอหน้าใครอะ
ผมว่าป่านนี้แล้วสมเขาไม่มานั่งเฝ้าคุณหรอก งั้นหลบหน้าแบบนี้ไม่สมกับเป็นคุณเลยนะ
ฉันไม่ได้หลบหน้าใครฉันแค่ไม่อยากเจอใครต่างหาก ถ้าคุณอยากกลับคุณก็กลับไปคนเดียวสิไม่ต้องมายุ่งกับฉัน อย่างมากฉันก็ แค่นอนในรถ
เฮ้ยคุณไม่ได้แบบนั้นยิ่งไปกันใหญ่เลย คุณไม่กลัวโจรมันมาทุบรถปล้นชิงทรัพย์ฆ่าข่มขืนเนอะเหรอไง
จะบ้าเหรอ คุณเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้เองว่าที่นี่ปลอดภัยดี
โอ้ยคุณนี่คือ คุณบนโลกนี้มันไม่มีที่ไหนปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เอางี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากกลับไปที่นั่นจริงๆเนี่ย ผมมีที่ที่หนึ่ง รับรองว่าปลอดภัยแล้วคุณจะต้องชอบมันแน่ๆ
ที่ไหนของคุณ
คุณมันไร้เสน่ห์
ไอ้บ้า นี่คุณคงจะลืมไปแล้วสินะชยา ว่าตอนที่เราคบกันน่ะ คุณเองก็เคยหลงเสน่ห์ฉันมากแค่ไหน
ทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้ สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว